สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับผม บีพระใหม่รถไถซิ่งนะครับผมหรือว่าเสี่ยบีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ เหรียญหลวงพ่อพัฒน์รุ่นพระผงปิดตาจัมโบ้นะครับ เป็นงานวัดสร้างนะครับผม เป็นพระผงปิดตาจัมโบ้ วัดสร้างนะครับจำนวนการสร้างห้าสิบลังนะครับผม ผมมีมาแบ่งปันกันครับวันนี้อยู่ด้านหน้านี่นะครับผม อยู่ที่ด้านหน้าผมนะครับ นี่นะครับ มีของพร้อมส่งนะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับรุ่นละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ รุ่นละสองร้อยห้าสิบบาท พร้อมโอน ส่งฟรีนะครับผมถ้า เก็บเงินปลายทางผมขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเราจะมาดู เนื้อดูกล่องกันนะครับผมนี่ครับเรามาดูกล่องกันก่อนครับ ด้านหน้ากล่องนะครับ นี่นะครับด้านหน้ากล่องจะเขียนแบบนี้นะครับ พระปิดตาจัมโบ้นะครับเป็น ที่ระลึก นะครับสร้างศาลานะครับการประเรียนนะครับผมนี่นะครับ วัดจัดสร้างนะครับผมรุ่น รวยเลื่อนยศรวยรวยรวยนะครับผมนี่นะครับข้างล่างก็จะเป็น หลวงพ่อพัดปุยกาโมนะครับ วัดห้วยด้วน ตำบลทาทหารอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับพระสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ รุ่นนี้สร้างจำนวน จำนวนการสร้างห้าสิบหลังนะครับผมอันนี้การันตีว่าแท้แน่นอนนะครับมีสองเนื้อนะครับผม นี่นะครับอันนี้จะเป็นเนื้อ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงครับ จำชื่อไม่ได้นะครับสักครู่นะครับ อันนี้เป็นงานของวัด นะครับผม จำนวนการสร้างห้าสิบหลังนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นสองนะครับผม เป็นรุ่นสองนะครับ นี่นะครับ ถ้าสีดำเนื้อดำนี่นะครับจะเป็นเนื้อ เนื้อดินนะครับ กายายักษ์นะครับแล้วก็ผสมเศษจีวรนะครับผมแล้วก็มีพลอยชมพูนะครับผม ฝังตะกรุดเงิน และตะกรุดทองนะครับนี่นะครับ ที่นี่ครับ ที่แขนนะครับที่แขนทั้งสองข้างนะครับนี่นะครับ สีขาวนะครับสีขาวจะเป็น สีขาว จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับผมซึ่งมีแล้วก็ผสมเศษจีวรนะครับ แล้วก็มีพลอยชมพูแล้วก็มีตะกรุดเงินตะกรุดทองนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อจริงกันนะครับผม นี่นะครับ เนื้อจริงก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับ มีตะกรุดเงินนะครับนี่นะครับอันนี้การันตีว่าแท้แน่นอนนะครับผม ที่ผมบอกลุ้นคือเป็นรายการลุ้นนะครับจะลุ้นข้างหลังนะครับนี่นะครับ จะฝังท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นทรงสามเหลี่ยมนะครับนี่นะครับข้างหลังก็จะตอก ข้างหลังจะตอก จะเขียนว่าเลื่อนยศ รวยรวยรวยนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ เขียนว่าพระราชมงคล นะครับ วัชราจารย์นะครับนี่นะครับหรือแล้วก็คำว่าหลวงพ่อนะครับ คำว่าพัดนะครับนี่นะครับ นี่ครับเราจะมาลุ้น ด้านหลังนะครับมีให้เราเลือกนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่ง สักครู่นะครับ นี่นะครับ เราจะมาลุ้นด้านหลังนะครับด้านหลังจะมี หนึ่งลังนะครับ จะมี เหรียญรูปหน้าปกนะครับ ห้าองค์นะครับแล้วก็ลุ้นท้าวเวสนะครับนี่นะครับ นี่ครับ ตามเนื้อตามนี้เลยนะครับ นี่เนื้อทองเหลืองเนื้อชุบทองนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ มีหกเนื้อนะครับ ปนอยู่ในลังนะครับนี่นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับทักเข้ามาได้นะครับหรือว่าโทรติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรที่ผมใส่ไว้ด้านล่างนะครับผมลุ้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ลุ้นละสองร้อยห้าสิบบาท พร้อมโอน ส่งฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางมีบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะครับผมคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ